ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหรือศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ศิลาจารึกหลักนี้ได้ชื่อว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง เพราะเป็นศิลาจารึกภาษาไทยอักษรไทยที่พบหลักแรก และเก่ากว่าหลักอื่น ซึ่งเป็นอักษรไทยสุโขทัย ที่กล่าวถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งอาณาจักรสุโขทัยเป็นผู้สร้างหรือเรียกอีกอย่างว่าศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งผนวดและเสด็จธุดงค์ไปเมืองสุโขทัยเก่า เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ทรงพบหลักศิลาจารึกนี้พร้อมกับพระแท่นมนังคศิลาบาท และจารึกวัดป่ามะม่วงภาษาเขมร ลักษณะของศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเป็นศิลปะจารึกทรงสี่เหลี่ยมยอดมนเป็นจารึกหลักแรกที่ใช้ตัวอักษรไทยบันทึกภาษาไทยลงบนหลักหินทั้งสี่ด้าน ด้านที่หนึ่งและด้านที่สองมีสามสิบห้าบรรทัด ด้านที่สามและด้านที่สี่มียี่สิบเจ็ดบรรทัด อักษรไทยที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประดิษฐ์ขึ้นใช้เรียกว่าลายสือไทย มีลักษณะแตกต่างไปจากอักษรขอมและอักษรที่ใช้กันมาแต่เดิม ลักษณะสำคัญคือเป็นตัวอักษรที่ลากขึ้นลงเป็นเส้นตรง รูปอักษรอยู่ในทรงเหลี่ยมเรียกว่าอักษรเหลี่ยม การเขียนเริ่มต้นจากหัวอักษรลากเส้นสืบต่อกันไปโดยไม่ต้องยกเครื่องมือเขียนขึ้น วางรูปสระอยู่ในบรรทัดเดียวกับรูปพยัญชนะ และมีเครื่องหมายวรรณยุกต์เอกและโทใช้ประกอบการเขียน เพื่ออ่านให้ได้ครบตามเสียงในภาษาไทย เนื้อความที่จารึกแบ่งออกเป็นสามตอน ตอนแรกเป็นพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตอนที่สองรายละเอียดของสุโขทัยทั้งในสภาพภูมิศาสตร์การปกครองและสังคม ตอนที่สามกล่าวถึงพระปรีชาสามารถในด้านการประดิษฐ์อักษรไทยและการขยายพระราชอาณาเขต ข้อความที่ปรากฏได้แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง ความอุดมสมบูรณ์สิทธิและเสรีภาพของคน ความเชื่อและขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของอาณาจักรสุโขทัย และด้วยคุณค่าความสำคัญอันแสดงภูมิปัญญาสูงล้ำของมนุษย์ที่ควรจดจำ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก จึงประกาศให้อยู่ในบัญชีมรดกความทรงจำแห่งโลก เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก